สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมช่างแพ็ค วันนี้ช่างแพ็คจะพามาเปลี่ยน ยางรถตักนะครับผม มาพร้อมแล้ว รับชมกันเลย
เราครับเที่ยงเถิดลูก
เดี๋ยวไว้รถตัวเล็กกันไว้เลยครับ เอาออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว โอเค
ร้านไม่งัดไฟ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ได้ดู ดูขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนยาง มากมายหลายแบบครับผม กดติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ